พบกับเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับนะ รุ่นรวยรวยรวย ก็ เป็นรุ่นที่ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงพ่อคูณเลยนะครับนะและก็เหรียญนี้พิธีดีนะครับนะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนินนะ เป็นผู้ บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะครับนะ ในงานมหาพุทธาภิเษกเลยนะพิธีใหญ่นะครับนะ ก็ สุดยอด เหรียญสำคัญของ บ้านไร่เลยทีเดียวนะครับเหรียญนี้แล้วก็มีโค้ดตอกด้วยนะ อยู่ที่ด้านข้างท่านนะครับนะ ด้านข้างขวามือนะครับนะ จะมีโค้ดตอกแต่บางเหรียญอาจจะไม่มีโค้ดก็ได้นะครับนะอ่านี่มียันมิอยู่ข้างบนนะครับนะยันมิแล้วก็บอกชื่อรุ่นอ่านี่เอกลักษณ์ของท่านเลยนะครับนะ ผมถ่ายแยกแยะออกมาให้ดูนะครับ มีเมตตาชัดเจนเลยนะครับนะ สวยด้วยนะครับนะ หลวงพ่อคูณนั่งยองยองเอกลักษณ์ ถือบุหรี่นะครับ <laughs> คีบบุหรี่นะครับ ก็ดูนะครับนะ เหรียญนี้เป็นเหรียญพิธีใหญ่นะครับนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้าเสด็จพระราชดำเนิน เป็นประธานบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ เหรียญนี้จึงเป็นเหรียญสำคัญนะครับนะ แล้วก็ ผมไม่ทราบว่า สร้างกี่เหรียญแต่เหรียญนี้สวยงามมากครับลมดำกริบเลยนะนะ ผมได้มานานแล้วนะเก็บไว้ชอบหลวงพ่อคูณนะครับ ดูว่าพื้น พื้นเหรียญนะครับนะ จะเป็นอย่างนี้นะครับนะพื้นเหรียญด้านล่างที่ท่านนั่งยองๆกันเนี่ยนะครับนะ ผมแยกแยะออกให้ดูนะครับนะ เหรียญปั๊ม ยุคนี้ต้องคมชัดเส้นรัศมีมากนะครับแล้วเหรียญนี้เป็นเหรียญที่บางแล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันทันสมัยกระแทกลงไปเนี่ยโอ้โหโมเลกุลของโลหะนี่มันจะเคลื่อนตัวนะครับนะ สาดออกมาเป็น คล้ายๆรัศมีนะครับเราจึงได้ดูว่า เนี่ย การโดนกระแทกหนักๆมวลโมเลกุลก็ขยับนะครับนะ ก็กลายเป็นรัศมี ก็พิจารณาดูนะครับนะ การเล่นอย่างงมงายนะครับนะ อืม แฮมนะด้านบนเนี่ยจะบอกชื่อรุ่นรวยรวยแล้วก็มียันมิสองข้างนะครับนะเห็นไหมครับ เนี่ยโค้ดจะตอกอยู่ตรงด้านข้าง ใต้ศอกขึ้นเนี่ยนะครับนะ ตรงขาขวาเนี่ย ครับ แต่ว่า อาจจะตอกที่อื่นก็ได้นะครับนะเพราะว่าการโค้ดตอกอะตอกด้วยมืออาจจะ ผิดพลาดเพราะตอกหลายคนนะ ไม่ใช่โค้ด ในบล็อกนะครับนะเป็นโค้ดตอก ก็สวยงามนะครับนะ ลมดำกริบเลยเหรียญนี้ไม่ผ่านการใช้ครับโอ้โห สวยจริงๆนะครับนะ นี่ดูลักษณะห่วงหูเนี่ยนะ ห่วงหูจะแทงจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับนะ ห่วงหูจะเป็นเหลี่ยมนิดๆนะครับนะเป็นไปดูนะครับนะ ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะเป็นเหลี่ยมในขอบขอบห่วงนะครับนะ เนี่ย ดูให้ดีนะครับนะ อนาคตอาจแพงนะเหรียญนี้นะครับนะ แต่ตอนนี้ ผมได้ข่าวว่าหลายพันนะครับหลักราคาหลายพันนะครับ พันกลางๆแล้วครับนะหลักพันกลางๆเนี่ย อันนี้เป็นด้านหลังจะเป็นรูป พระ ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับแอนเนี่ยครับ เป็น เป็นที่บรรจุนะครับนะทำเป็นสถูปเล็กๆนะครับนะไว้นะครับนะ ก็เป็นบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะ โดยในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นผู้ผู้เสด็จนะครับนะ เสด็จเป็นประธานเททอง นะปีสาม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่ง มีความสำคัญมากนะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับนะ ก็ ผมก็เพิ่งเจอเหรียญเดียวเนี่ยนะไม่รู้ว่ามีกี่เนื้อ <laughs> ไม่รู้ว่ามีกี่เนื้อ เนี่ยครับเนี่ย ผมถ่ายให้ดูครับเนี่ย พระโกศที่ ใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับนะ ก็สวยงามนะครับนะ ออกแบบเหรียญได้สวยงามนะครับนะ ให้เหมาะสมกับพิธีเหมาะสมกับการ เวลา กับงานนะครับนะ ซึ่งงานนี้เป็นงาน บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับนะ ซึ่งเสด็จ เป็นประธานโดย ในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับนะ ก็เป็นสิริมงคลนะครับเหรียญนี้แล้วชื่อรุ่นดีซะด้วยนะรวยรวยรวยนะครับนะสามรวย <laughs> ก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกเป็นมงคลกับตัวเองด้านหลังเห็นไหมด้านหลัง จะคมมากนะครับมีเส้นรัศมีปึ้งเลยหัวเหรียญนะนะนะตรงห่วงหูอ่ะ แล้วก็การเจาะจากหัวเหรียญมันหลังเหรียญเนี่ยจะมีเนื้อปิ้นออกมาเห็นไหมตรงนั้นตรง ใต้ห่วงนะครับนะ จะมีทุกเหรียญเลยนะครับนะเพราะว่าเอกลักษณ์การแทง เหรียญนะ ด้านล่างเนี่ยจะมีเส้นรัศมีครึบนะครับ เส้นรัศมีทั่วทั้งเหรียญนะครับนะ ขอบเหรียญเนี่ย ผมดูเหรียญจริงแต่ตรงนี้มันมากผมก็เลยเอาให้ท่านได้ดูนะครับนะ บางเหรียญอาจจะมีที่อื่นมากนะครับนะ เพราะว่า ปั๊มลงไปในการเคลื่อนตัวของโลหะเนี่ย มันก็ไม่เท่ากันนะครับนะ แต่จะเหมือนกันนั่นแหละ รูปแบบพิมพ์นะครับนะแต่ว่าการเคลื่อนตัวของโลหะเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันบ้างแต่มีเส้นรัศมีแน่นอนนะครับนะ อันนี้เป็นขอบข้างนะครับ ขอบข้างด้านขวามือ นี่ครับนี่ เป็น ขอบข้างที่ผมชี้ให้ดูนะครับ เป็นรอยตัดธรรมดานี่นะครับตัดละเอียดนะ ดูนะครับนะ อันนี้เป็นขอบข้างด้านซ้ายมือนะครับนะ ผม ก็จะขยายให้ดูเช่นกันนะครับนะดูนะเห็นไหมครับ สำหรับท่านที่ ติดตามนะไม่ว่า เอฟ ซี หรือแขกผู้มีเกียรติก็อย่าลืมนะครับ ก่อนจากกันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่าน สวัสดีครับ